สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวบ้านที่เขาอัปเดตใหม่ของ Toca Life World กันนะคะ วันนี้ก็จะมาแต่งบ้านกันนะคะทุกคนนะเดี๋ยวเราแต่งกันเลยนะ อันนี้เราทำฟองดูไปนะคะทุกคน อุ้ยมีที่มาร์กเยอะเลยนะคะ ทุกคนมีเครื่องแต่งหน้า อันนี้ก็คือบ้านที่เขาอัปโหลดมาให้ใหม่นะคะ เดี๋ยวเรามาหาอุ้ยน่ารักมากเลยค่ะ เราเพิ่งอัปเดตเมื่อกี้นะคะ มาเดี๋ยวเราหาพื้นกัน มันมีกี่อันนะคะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11 12 13 14 15 16กำแพงมี16ลายนะคะทุกคน เดี๋ยวเอานี้สีม่วงกันละกัน โอเค ตรงนี้สีอะไรดีนะ เอานี้สี เขียวโอเค เรามาเอาพื้นกันค่ะทุกคน นี่ เอาอันนี้ก็แล้วกัน น่ารักดี อันนี้ก็คือสนาม นะคะทุกคน คือสนามอะไรไม่รู้ละอ๋อสนามหญ้าทุกคน มีเตียงนอนมาใหม่ด้วยนะทุกคนมีเตียงเด็กด้วยนะคะสี หนึ่งสองสามมีสามเอ้ยสามเตียงนะคะทุกคน นี่เอาที่นอนไว้ตรงนี้เลยนะคะ บ้านเราไม่มีเด็กนะคะ โอ๊ะ <laughs> เดี๋ยวเราเอาที่เก็บของมาวางไว้ตรงนี้นะคะทุกคน คือแบบมันเอามาให้แบบน่ารักมากเลยค่ะทุกคน มันอัปเดตใหม่นะคะ แล้วมันก็น่ารักมากด้วยนะคะ ใครที่ยังอัปเดตไม่ได้ก็ขออภัยด้วยนะคะ คนที่ยังอัปเดตไม่ได้ เอาหญ้ามาวางกันค่ะ เราไม่รู้นะคะว่าเนี่ย เราไม่รู้นะคะเนี่ยว่าเขาอัปเดตกันนานแล้ว โอ้ ทุกคนดูดิ สวยมาก ไว้ตรงนี้บ้านเราก็จะดูรกๆหน่อยนะคะทุกคนเพราะว่าเราไม่ได้มานาน เราไม่ได้มาเล่น Toca Life World นานมาก อันนี้ไว้ตรงนี้ ภาพ ที่นอนอุ้ยเอาอันนี้ไว้ เอาไว้ตรงนี้ ตรงนี้ดีกว่า นี่นะคะทุกคนแล้วเราก็เอาเบาะอันนี้ไว้ตรงนี้ เอาไว้ข้างนอกก่อนนะคะทุกคนมาโคมไฟใช่ไหมโอเคเดี๋ยวเราเอาโคมไฟ อันนี้ค่ะ เดี๋ยวเราเปิดไฟกันก่อนโอเคสว่างขึ้นมาเลยนะเนี่ย เอาของเล่นมาวางค่ะทุกคน มันเอาแล้วเอาอันนี้มาวางดีกว่า นี่ค่ะทุกคนเป็นแบบนี้เลยนะคะ โอเคเดี๋ยวเราไปตกแต่งอันนี้กันดีกว่าอันนี้เราจะให้เป็นห้องน้ำนะคะ เครื่องแต่งหน้าเครื่องแต่งตรงแต่งหน้าคือแบบมาเยอะมากค่ะทุกคนมันมาใหม่เยอะมากนะคะนี่ ดูสิเรานับไม่ไหวเลยอะทุกคนน้ำผึ้งนับไม่ไหวเลยนะเนี่ย อ่างอาบน้ำก็มาแค่2อ่างนะคะทุกคน เดี๋ยวเอาอ่างนี้ก็แล้วกันนะคะ เราชอบแต่งหน้ามากเวลาเราไปโรงเรียนเราก็จะแต่งหน้าแต่งอะไร แต่พอกลับบ้านมาเราไม่ค่อยจะแต่งนะคะเพราะว่าเดี๋ยวนี้แม่เราไม่ให้แต่ง เราอยู่บ้านไม่ได้ไปไหน พรุ่งนี้เราเรียนอีกวันเนี่ยก็จะได้ไปทัศนศึกษาแล้วนะคุณ วันนี้6 กันยายนนะ ทุกคนจำได้ไหม โอเคเอามาแค่3อัน เอาที่วางของ เอาวางโอเคเนี่ย เอาอันนี้ดีไหมทุกคน วางสบู่วางอะไรอีกวันนี้ เดี๋ยวเราเอาเครื่องสำอางมาวางไว้ก็แล้วกันคือแบบอะไรไม่เยอะเท่าเครื่องสำอางแล้วว่าดูสิเดี๋ยวเราเอาอันนี้ไปแช่น้ำด้วยนะคะทุกคนให้มันดูมีสีสัน เอาเข้าไป เมื่อไหร่มันจะ แตกอะทุกคนมันไม่ยอมแตกอะ คลิปอื่นเขาทำแตกอะมันเป็นแตกมันเป็น อะไรไม่รู้อะโอ้ย ทิ้งเลย อะทิ้งตรงไหนดีอะทุกคน <laughs> หาที่ทิ้งไม่ถูกเลย เอามานี่ทิ้งตรงนี้ ทุกคนเราขออภัยด้วยนะเพราะที่คนที่ยังไม่ได้อัปเดตก็ใครอยากเล่นแบบเราก็ไปดูคลิปเขาได้เลยนะเขาอัปเดตทาง Play Store นะทุกคน เอ้าทำไมมันไม่ซ่า อยากให้มันซ่าจังไม่เป็นไรหรอก โอ้โห ไม่มีถังขยะอีกโอ้ ซื่อบื้อจริงๆเลยน้ำผึ้งเนี่ย เดี๋ยวเราเอาเสื้อนี้มาวาง เครื่องสำอางก็แบบหนักมากนะหนักกว่าอันอื่น ไม่มีอะไรเยอะมากกว่าเครื่องสำอางและเนี่ยทุกคนเห็นปะ มันน่ะเยอะมากแล้วจะวางของไม่ได้แล้วอะทุกคน เนี่ยดูสิเยอะเกินต้านเยอะเกินหน้าเกินตาไป สบู่อาบน้ำครีมอาบน้ำ ดูคนดูดี โอ้ทุกคนดูเอาผ้าอันนี้มาด้วย คนมาเกินเวลาไปแล้ว เดี๋ยวเรามาแต่งห้องอันนี้กันดีกว่า เดี๋ยวเราจะมาแต่งห้องนั่งเล่นใครอยากให้แต่งก็คอมเมนต์มานะคะ EP หน้านะบ๊ายบาย